อย่ามอบอำนาจของคุณ ให้กับใครหรืออะไรก็ตาม ตลอดเวลาจงควบคุมตนเอง ฝึกให้รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร อย่าให้ใครมาบุกรุกพื้นที่ของคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกแย่ว่าคุณเป็นใคร จงมั่นใจในตัวเอง และอย่าให้คนอื่นเอาเปรียบคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกน้อยกว่าที่คุณมีค่า เพราะเราทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิต ที่ประเมินค่าไม่ได้ ของแสงสว่างและความรัก เลือกที่จะมีความสุข เลือกมองโลกในแง่ดีมองสิ่งดีๆในตัวทุกคน แม้จะยากก็ตามเราทำเพื่อตนเอง และคนรอบข้างถ้าเรามองเห็นข้อดีของคนอื่นได้ มันก็เปิดโอกาสให้เขาได้เห็นเช่นกัน ดังนั้นอย่าตัดสินคนอื่นหรือถือว่าพวกเขาต่ำกว่าตัวคุณเอง เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์อย่าหาทำ